และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ เราจะได้รู้กันแล้วว่าแขกรับเชิญของเราคือใคร แล้วเราจะได้เจอกับเขาด้วย
ใช่แล้วบอกเลยว่าเบรกนี้นะคะจะพูดเกี่ยวกับ Starry Nite นะคะได้เดินทางสู่ซิงเกิลที่ 3 ของวงอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วด้วยวันนี้นะคะมากับเพลง Treasure Dreamer ค่ะ เป็นแนวเพลงแบบ J Idol เลย ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะคะ
อ๋อ
เราจะได้ไปพบกับ 8 คนแล้วก็มีอีก 2 คนที่เป็นสมาชิกใหม่
อืม ใช่ค่ะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถเข้ามาพูดคุยพร้อมหวีดหรือว่าแชร์โมเมนต์น่ารักๆในรายการได้ที่ #YoungsterXStarryNite ได้ทุกๆแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
แล้วไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวให้ไปดูโชว์กันเลยดีกว่าค่ะ กับ Starry Nite เพลง Treasure Dreamer ค่ะ
จินตนาการถึงการเดินทางที่เราต้องฝ่าฟัน ทุกๆวันคงจะเป็นวันที่ฉันเฝ้าฝันว่าจะร่วมทางไปกับเธอ มองตรงไปยังกระเป๋าที่ฉัน พกมันไว้ทุกครั้ง มันคงถึงเวลาที่จะใช้ทุกๆช่องว่างในนั้นให้มีคุณค่า ตระเตรียมให้พร้อมเพราะเราจะออกเดินทางกันหากว่าเราได้โบยบินไปยังเส้นขอบฟ้าไกล ปรารถนาที่จะได้พบปลายทางที่ใฝ่หา เธอคุ้มทรัพย์ที่นำพาให้เราออกเดินทางไม่ว่าจะนานแค่ไหนหัวใจไม่ยอมแพ้ ตราบที่ปลายทางยังคงมีหวัง ชื่อนั้นคงไปถึงในสักวัน การที่ได้พบเจอเธอสำหรับฉัน ถือเป็นของขวัญที่ดวงดาวประทานมาให้เราได้เดินร่วมทาง สัญญาของเราครา นั้นจำได้ไหม แม้จะไม่พบเจอก็ไม่เป็นไร แค่ได้ไปด้วยกันกับเธอ ก็พอใจแค่ไหน ตระเตรียมให้พร้อมเพราะเราจะออกเดินทางกัน หากว่าเราได้โบยบินไปยังเส้นขอบฟ้าฝัน ปรารถนาที่จะได้พบปลายทางที่ไปหา เธอคุ้มทรัพย์ที่นำพาให้เราออกเดินทาง ไม่ว่าจะนานแค่ไหนหัวใจไม่ยอมแพ้ แต่ฝนโปรยนั้นที่กำลังโหมกระหน่ำลงมา ก็ไม่อาจจะหยุดไฟที่ร้อนแรงข้างในนี้ แต่หัวใจที่โหยหาการเดินทางออกตามหา สิ่งที่ปรารถนาในหัวใจของฉัน หากว่าเราได้โบยบินไปยังเส้นขอบฟ้าฝัน ปรารถนาที่จะได้พบปลายทางที่ใฝ่หา เธอคุ้มทรัพย์ที่นำพาให้เราออกเดินทาง ไม่ว่าจะนานแค่ไหนหัวใจ จะตะโกนให้ดังสุดหัวใจ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนหัวใจไม่ยอมแพ้ 'Cause we are treasure dreamers. Until we find a starry night.
และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ เราจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้แนะนำตัวทักทายแฟนๆเลยค่ะ
3 4
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
Starry Night
เย้แนะนำตัวทีละคู่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เพียว Starry Night ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอซ์วา Starry Night ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิกกี้ Starry Night ค่ะ
สวัสดีค่ะหวาน Starry Night ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรวพราว Starry Night ค่ะ
สวัสดีค่ะ โซลิน Starry Night ค่ะ
สวัสดีค่ะ บีฟ Starry Night ค่ะ สวัสดีค่ะ พรีม Starry Night ค่ะ
เย้ แต่ละคนน่ารักมากๆ อันนี้วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงซิงเกิลที่ 3 แล้วใช่ไหมคะ พร้อมกับสมาชิกใหม่ด้วยไหนยกมือหน่อย เออ
น้องใหม่น้องใหม่
เป็นยังไงกันบ้างถามสมาชิกใหม่ก่อนดีกว่า
ก็สวัสดีค่ะโซลิน Starry Nite นะคะ อีกรอบหนึ่ง <laughs> ก็พวกหนูตื่นเต้นมากๆนะคะ ก็เป็นซิงเกิลแรกของพวกหนูสองคนด้วยค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำกันมาก ๆเลย แล้วก็ติดตามกันเรื่อยๆค่ะ
ค่ะก็สำหรับกี้ก็คือเป็นเพลงใหม่แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มี MV ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่แบบว่าได้มาร่วมเพลงนี้เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบว่ารู้สึกชอบฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเป็นเพลงที่ฟังง่ายอย่างเงี้ยก็ฝากTreasure Dreamer ไว้กับทุกคนด้วยนะคะ
อ่ะแล้วคนที่แบบว่าคืออยู่มาก่อนแล้วรู้สึกยังไงบ้างพอมีอีก 2 คนมาเติมเต็มในวงเรา
ก็รู้สึกว่าสมบูรณ์แบบขึ้นมาก ๆ กลายเป็นดาวแปดแฉกแล้ว ดาวครบแปดแฉกแล้วนะคะ ใช่
มาที่คอนเซปต์ของเพลงกันบ้างดีกว่า เพลงนี้คอนเซปต์เป็นมายังไงคะ
เราต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าจริงๆ ตอนแรกเรามีกัน 6 คน แล้วก็ปล่อยเพลง Starry Night ไปนะคะ ซึ่งเป็นการตามหาความฝันของเราทั้ง 6 คน แต่ว่าตอนนี้เรามีกัน 8 คนแล้ว ซึ่งเป็นเหมือนความฝันของพวกเราใหญ่ขึ้นค่ะ เพราะว่าเรามีกัน 8 คน เราก็เลยอยากจะจับมืออีก 2 คนที่มาใหม่ ไปตามหาความฝันกับพวกเราค่ะ
เป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบน่ารักมาก ก็คือครบ8แฉกแล้วจริงๆ แหละ
ใช่
เออ และ MV น่ารักมากๆ มีความสดใส แล้วก็มีความดูแบบ glam นิดนึง เออ พูดถึงบรรยากาศการถ่าย MV กันหน่อยดีกว่า วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหเราถ่ายตั้งแต่เรียกว่าประมาณ 10 โมงเนาะ
ใช่
ถึง4 5เกือบเที่ยงคืนเกือบเที่ยงคืนเลย อุปสรรคก็คือแมลงเยอะมากค่ะ ตอนกลางคืนแมลงเยอะมาก ยุงกัด
ใช่ แล้วทาลิปกลอสด้วยค่ะแมลงเกาะปาก
แอบกินหรือเปล่า เข้าใจได้
อร่อยเลย
คือพอทาลิปกลอสอะไม่ว่าจะเป็นแมลงหรือผมต่างๆ
ใช่
เออแล้วตอนเต้นอย่างเงี้ยมีอุปสรรคไหม
มีโคลนค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่ช่วงนั้นเป็นหน้าฝนด้วย
ใช่
แล้วพื้นเปียกหมดเลย ลื่นโคลนกันมา
แล้วเรา handle กับโคลนตรงนั้นยังไงอะ
เราก็เต้นไปทั้งคนเลย
ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลย
จะบอกว่าตอนนี้รองเท้ายังมีโคลนติดกันอยู่
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ฉากที่เรานอนบนโคลนด้วย
ใช่จริงเหรอ
เป็นฉากท้ายของ MV เลยค่ะ เราได้นอนกันบนโคลนแบบน่ารักกุบกิ๊บ
โอ้โหแสดงว่าอันนั้นคือซีนสุดท้ายที่ถ่ายของวันนั้นแล้ว
ใช่
และคือเที่ยงคืนที่นอนบนโคลนกันคือเที่ยงคืน
ใช่
โอ้โหเลิศไปป้า
ยุงก็จะมายุงก็จะมาแล้ว
ใช่
เออคือเป็นการแบบได้ deep talk กันบนโคลน feel นั้น
ได้สนิทกับโคลนตอนสุดท้าย
เออสนิทกับโคลนไปเลย
อ่ะมาที่เมื่อกี้บอก MV ใช่ไหมอ่ะแล้วมาถามสองคนกันบ้างดีกว่าค่ะว่ามิกกี้กับโซรีเนี่ยท้าทายกันยังไงบ้าง ใน MV นี้เป็น MV แรกใช่ไหมคะ
ใช่ เป็น MV แรกของพวกเราเลย ใช่ ก็รู้สึกว่าอย่างแรกที่ท้าทายก็คือเรื่อง part เต้น ก็คือห้ามเต้นผิดเลย แล้วคือกดดันมาก แล้วเต้นทั้งบนโคลนแล้วชุดเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าแต่เพื่อนๆก็ช่วยกันคอยแบบสะกิดสะกิดอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าทำให้บรรยากาศอะมันเป็นกันเองมากๆ ใช่ feel เหมือนกับเพื่อนเล่นกันแล้วมีกล้องถ่ายอยู่แบบนี้ ใช่
ของหนูเองก็ท้าทายเรื่องเต้นเหมือนกันหนูไม่เคยเต้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาร่วมเต้นครั้งแรก พี่ๆในวงทุกคนดูแลกันดีมากๆเลย แล้วก็ทันถ่าย MV ของหนูเป็นทันถ่ายครั้งแรกด้วย ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็ตั้งใจทำมาให้เต็มที่แล้วก็รู้สึกว่า MV น่ารักมาก ใช่ถือว่าสมสมสม
แล้วในนี้คิดว่าใครคือแม่ของวงที่สุด
แบบนี้ก็ต้องพี่ไอซ์วาหรือเปล่า
จริงเหรอทำไมเขาถึงได้ตำแหน่งแม่ของวงไป
เพราะรู้สึกว่าเวลาใครมีปัญหาอะไรอ่ะจะมาเล่าให้ฟังก่อนเป็นคนแรก ใช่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 
อ่ะแล้วคิดว่าในเพลงนี้ Killing Part ที่ไว้ใช้แบบตกแฟนๆเลยมันคือท่อนไหนคะ
น่าจะท่อนพี่มิกกี้กับแพรวพราวที่เป็นท่อนดนตรี drop ลงไปแล้วทุกคนก็เงียบ แล้วก็มีสองคนนี้ร้องขึ้นมาเป็น Killing Part
งั้นเดี๋ยวเราจะเงียบ
เออแล้วให้
แล้วให้เขาร้องเลยตอนนี้
อยากฟังเลย
มา
อยากดูต้องย่องไปดูใน MV
ต้องไปฟังใน MV
ต้องรีดูหลายๆรอบด้วย
สักท่อนหนึ่งก็ไม่ได้หรอ
นิดนึงได้ไหม
อ่ะเริ่มที่พาๆเลยอ่ะ
ขอวอร์มเสียงก่อนนะคะ
เลยว่าเสียงยังไง
หนึ่งสองสาม แล้วฝนโปรยนั้นที่กำลังโหมกระหน่ำลงมา ก็ไม่อาจจะหยุดไฟที่ร้อนแรงข้างในนี้
หัวใจที่หอยหาการเดินทางออกตามหา สิ่งที่ปรารถนาในหัวใจของฉัน
เสียงสั่นกดดันเลยอะ
เห็นไหมเราได้ฟังสดๆเลย
เออได้ฟังสดๆแล้วนะคะวันนี้
แล้วก็อย่าลืมไปฟังกันใน MV อีกรอบกันด้วยนะคะ
ทุกคนต้องกดไปฟังตอนนี้แล้วนะ
ถูกต้อง
มาที่พี่เมกกี้กับพี่โซรีนะคะ คือซ้อมใช้เวลาซ้อมนานไหมคะกับเพลงนี้
เราใช้เวลากันประมาณ ถ้าตั้งแต่แรกที่เรามาฝึกซ้อมก่อนที่จะเข้ามาเราซ้อมประมาณ 3 เดือนใช่ไหม3 ถึง 4 เดือนค่ะ แล้วก็ตอนที่ซ้อมเพลงนี้เรามีเวลาด้วยกันทั้งหมดเลยซ้อมพร้อมกันเลย เดือนเดียวใช่ไหมใช่ค่ะภายในเดือนเดียวค่ะ
แล้วคนอื่นๆที่แบบว่าเป็นรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่แล้ว คิดว่าเพลงนี้ยากไหมคะ
รู้สึกว่าไม่ค่อยยาก
มันมีเพลงที่ท้าทายกว่าเหรอ
ใช่เพราะว่าเราผ่านอุปสรรคกันมาแล้วไง
เราเก่งขึ้น
อ่า
เราเรียนรู้จากประสบการณ์ 2 ซิงเกิลก่อนหน้ามาแล้ว ใช่ค่ะ
มันไวมาก
อันนี้ก็คือไม่มีท่อนไหนที่เรารู้สึกว่าแบบอันนี้แก้หลายรอบมาก อย่างเช่นสมมติตอนอัดอย่างเงี้ย มีท่อนไหนที่เรารู้สึกว่ายากยากไหมสำหรับรุ่นพี่
โอ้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 แค่นี้ค่ะดูเหมือนง่ายนะดูเหมือนง่ายแต่ว่าร้องยากมากจริง
เพราะว่าเราสับสนระหว่างโอโอกับปั๊บปั๊บตอนเราซ้อมกันปั๊บปั๊บแต่ว่าในเราที่ร้องจริง ๆ คือโอโอ
สับสนนิดหน่อย สับสนเออทะเลาะกับเนื้อร้องนิดหน่อย เออ แล้วมีการไปแบบว่าโชว์ครั้งแรกของสำหรับเพลงนี้ใช่ไหมที่ The Street วันนั้นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
วันนั้นบรรยากาศอบอุ่นกันมาก ๆ ใช่ไหม แล้วก็แฟนคลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลย
ใช่ทุกคนมาให้กำลังใจแบบว่าดีมากเลยแบบประทับใจ
มีซีนไหนไหมที่เรารู้สึกว่าแบบเราประทับใจมากๆ ในโชว์วันนั้น มีใครไหมคะ
น่าจะเป็นตอนเป่าเค้กกันหรือเปล่า
โอ้ย
เพราะว่าเป็นวันครบรอบ1 ปีของพวกเราด้วยแล้วก็ CEO ของเราก็ถือเค้กขึ้นมา เป็นเซอร์ไพรส์นั่นเอง
เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้ไม่
เซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์อ่ะข้างบนมีใครมีบรรยากาศที่แบบประทับใจอีกไหมคะ
เรามีตอนดู MV ใช่ไหมเราดู MV กันครั้งแรกค่ะ ก็นั่งดูด้วยกันทั้งหมดเลยนี่ตรงนี้เลยนะคะ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ MV ออกมา ถึงค่ะ
ใช่เพราะตอนที่เรานั่งดู MV ด้วยกันก็คือเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ดู MV เหมือนกันเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ดูก่อนเลยค่ะ ใช่
ไม่ได้แอบดูที่ไหนเลยนะ ไม่มีใครเปิดให้ดูเลยใช่
โอ้ไม่มีการ spoil ตัวเอง
ไม่มีเลย
คนไปถ่ายมาบางทีก็ไม่รู้นะมันจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหม
อันนี้จริงอันนี้จริงอ่ะมาเล่า moment หลังเวทีอีก moment หนึ่งดีกว่าว่าเราแสดงเสร็จแล้วมีแบบ FC มาตามพูดอะไรบ้างไหมคะ
ก็มีมาให้
มีแฟนคลับร้องไห้ด้วย
ใช่เพราะว่าเราแบบเป่าเค้กแล้วเราพูดถึงความในใจของพวกเราแล้วเขาก็น่าจะรู้สึกว่าซาบซึ้งแล้วก็แบบประทับใจที่เขาตามพวกเรามาแล้วเรามีความพัฒนามากขึ้น
แฟนคลับก็ดีใจไปด้วย
ใช่
เอาเป็นทั้งกลุ่มนี้เลยดีกว่า คิดว่าใครเป็นคนที่จริงจังเราแบ่งเป็นสอง part นะ มีจริงจังแล้วก็ขี้เล่น
ชี้ไหมชี้
อ่ะงั้นใครคิดว่าตัวเองเป็นคนจริงจังให้ยกมือดีกว่าเออ
มันก็
ใครจริงจังยกมือขึ้น
อยากชี้เลย
จริงเหรอ
นี่สามคน
รู้สึกว่าจะจริงจังในเมื่อเวลาทำงานดีกว่า แต่ว่าถ้าเล่นก็คือเล่นเล่นแบบเล่นแบบ
เล่นเลย
เลยค่ะใช่
เออแล้วที่เหลือคือขี้เล่น แล้วเราไปขี้เล่นใน part ไหนอะ
ทุก part เลยค่ะ
เล่นตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ทุก part เลย
เราติดตลก
ใช่
เป็น feel นั้นไป
อ่ะแล้วเบรกหน้านะคะ เราจะมี challenge ให้ทุกคนเล่นกัน
เออ
ไม่ spoil ว่าเป็นอะไร เออ เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ดีกว่า ไปรอดูกันเลยค่ะ
และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ อย่างที่ปังย่าได้บอกไว้เลยว่าเราก็จะมี challenge สนุกๆจากฮานามิมาเล่นกันค่ะ ซึ่ง challenge ของเรามีชื่อว่าอะไรคะ
Speed Slow Challenge ค่ะ
เย้ โดยกติกานะคะก็คือจะให้สาวๆเนี่ยเต้นเพลงของสาวๆนี่แหละ เออในเวอร์ชันที่เป็น random speed มีทั้งเร็วและช้าในเพลงเดียวกัน ต้องเต้นจนจบเพลง เออ และกรรมการของเราก็คือพิธีกรสองคนนี่แหละค่ะ
ใช่จะบอกผ่านหรือไม่ผ่านนั่นเองค่ะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวให้blocking กันก่อนเลย
เริ่มเลย
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ฝากเอ็นดู Starry Nite ด้วยนะคะ
พร้อมแล้วทำสัญญาณได้เลยค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมดีไหมเนาะ
แล้วยืนหันหลังแบบนี้ไปเลย
พร้อมค่ะพร้อมแล้วนะคะ 3 2 1 let's go
จินตนาการถึงการเดินทางที่เราต้องฝ่าฟัน ทุกๆวันคงจะเป็นวันที่ฉันเฝ้าฝันว่าจะร่วมทางไปกับเธอ ตระเตรียมให้พร้อมเพราะเราจะออกเดินทางกัน เพื่อคุ้มทรัพย์ที่นำพาให้เราออกเดินทางไม่ว่าจะนานแค่ไหนหัวใจไม่ยอมแพ้ ตราบที่ปลายทางยังคงมีหวัง ชีวิตคงไปถึงในสักวันการที่ได้พบเจอเธอสำหรับฉัน ถือเป็นของขวัญที่ดวงดาวประทานมาให้เราได้เดินร่วมทาง สัญญาของเราแค่นั้นจำได้ไหมแต่จะไม่พบเจอก็ไม่เป็นไรแค่ได้ไปด้วยกันกับเธอก็พอใจ ตระเตรียมให้พร้อมเพราะเราจะออกเดินทางกัน หากว่าเราได้ ไว้บินไป เส้นขอบฟ้าไกล ปรารถนาที่จะได้พบไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เธอคุ้มทรัพย์ที่นำพาให้เราออกเดินทางไม่ว่าจะนานแค่ไหนหัวใจไม่ยอมแพ้ แต่ฝนโปรยนั้นที่กำลังโหมกระหน่ำลงมา ก็ไม่อาจจะหยุดไฟที่ร้อนแรงข้างในนี้ แต่หัวใจที่คอยหาการเดินทางออกตามหา สิ่งที่ปรารถนาในหัวใจของฉัน หากว่าเราได้โบยบินไปยังเส้นขอบฟ้าฝัน ปรารถนาที่จะได้พบปลายทางที่ใฝ่หา เธอคุ้มทรัพย์ที่นำพาให้เราออกเดินทาง ไม่ว่าจะนานแค่ไหนหัวใจ จะตะโกนให้ดังสุดหัวใจ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนหัวใจไม่ยอมแพ้
เป็นไงคะ cardio กันเหนื่อยไหม
สนุกไหมคะสนุกไหม
กำลังดีกำลัง
สนุกค่ะ
กำลังดีกำลังดี
เกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดอะไรขึ้นคะนี่ร่างกายเราเป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ย
อ๋ออ่ะเราสองคนให้ผ่านค่ะ
เราแพ้ความน่ารักของไง
ใช่
นี่แหละให้แขกของเรานะคะ ฝากช่องทางการติดตามนิดนึงค่ะ
ค่ะช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะ ก็ติดตามได้ที่ Starry Night Official นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตาม member แต่ละคนนะคะ ก็สามารถพิมพ์ชื่อ member นั้นๆ แล้วก็ตามด้วย Starry Night ได้เลยค่ะ
เย้วันนี้ก็ต้องขอบคุณสาวๆ Starry Night มาก ๆ เลยนะคะ ที่มาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณฮานามิด้วยนะคะ ที่มี challenge สุกๆมาให้พวกเราเล่นกันในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วบอกก่อนนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ เราขอฝาก Mono Max Premier League นะคะ เป็น Watch Party on the Beach นั่นเองค่ะ บอกเลยว่างานนี้นะคะ เขารวมแฟนบอลเชียร์ทีมโปรดอย่างลิเวอร์พูลเจอกับวูฟแฮมตันอีกด้วย แล้วก็ยังมีนักเตะสตีฟแม็กมานามานะคะ แล้วก็ยังมีนักพากย์อีก แถมยังมีพิธีกร fan zone มากมายเลยค่ะ แล้วก็มีแฟนหงส์อย่างนิวชยพลอีกด้วย แล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตนะคะจากดีจราดด้วย ไม่หมดแค่นี้เพราะว่าเรามีทีมฟุตบอลอย่างหมอนทองวิทยา และก็เมืองพัทยา 7 นั่นเองค่ะ จะจัดกันในวันเสาร์นะคะ ที่ 27 ธันวาคมนี้เวลา 4 โมงเย็นค่ะ ที่ชายหาดพัทยากลาง สามารถติดตามได้ที่ Facebook Mono Max Sport นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนได้ที่พีพแชร์นั่นเองค่ะ บอกเลยว่างานนี้ฟรีทั้งงานเลย
เย้ เราพูดถึงพัทยาเราจะพลาดพัทยาเขาดาว 2026 ไม่ได้เลยนะคะ บอกเลยว่างานเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 31 เลย
เต็มๆไปเลย
เต็มๆไปเลยค่ะ แล้วในงานเนี่ยก็มีลุ้นของรางวัลมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะคะ หรือว่า gift voucher ต่างๆ ภายในงานค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ จัดกันเต็มแบบ 3 วันเลยนะคะ มีศิลปินมามากมาย อย่างวันแรกเนี่ย เราต้องเจอแบบว่าเป็นแก๊งแบบ T-Pop มีพิกซี่อะไรอย่างงี้ มีแตงส์เราด้วย มี4EVE ด้วยอะไรอย่างงี้
พี่เจฟด้วย
ใช่ แล้วก็มีพี่เจฟมาด้วยในงานนี้ เราต้องไปรอลุ้นกัน line up ออกแล้ว สามารถไปดูได้เลยว่าแต่ละวันเนี่ยมีศิลปินคนไหนบ้างนะคะแล้ววันที่ 31 มันมีที่ชายหาดพัทยาด้วยใช่ไหม แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเกาะล้านพัทยาจัดกันเต็ม 2 เวทีเลย แล้วก็มีศิลปินมากมายเหมือนกัน ฟรีทั้งงานเหมือนกันนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่พีฟแชร์เหมือนกันค่ะ
และพวกเรานะคะก็ขอฝากช่องทางการติดตามของพวกเราด้วยแล้วกันนะคะ ฝากติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TikTok Instagram ทางช่อง Mono 29 Music Station ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่เสียดายมาก ๆ เลยที่หมดเวลาลงแล้วนะคะ ในรายการ Youngster Idol Chit Chat รายการที่ชวนเพื่อนๆมา chit chat กับแขกรับเชิญกันแบบ Exclusive สุด ๆ แถมยังมีโชว์ปังๆเตรียมมาฝากเพื่อนๆกันอีกด้วยค่ะ
และสามารถพบกับพวกเราได้ทุกวันพฤหัส6โมงเย็นเป็นต้นไปเลยค่ะ
ทางช่อง Mono 29 Music Station 3BB Giga TV กด 202 AIS Play กด 304 และเราก็ยังมีไลฟ์สดอยู่ช่องทางของ Facebook ของ Mono 29 Music Station แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง Mono Max นั่นเองค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ